อุ้ยเห็บเห็บเห็บ
สรุปกระเป๋าเต็มเพราะเห็บ
เห็บ เห็บเต็มเลย
เออ ไม่ตีก็ไม่ได้ของชอบซะด้วย
ลองปัดไม่ได้ตีเลยอะปัดวิ่งฝ่าเลย
โอเควิ่งฝ่าก่อนก็ได้วันนี้เรา
โอ้ โหเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
มีเป้าหมายเป้าหมายมีไว้พุ่งชน
ของตรงนี้เป็นรังเลยอะ
เอ๊ะ เหมือนว่าไม่ใช่มีแค่เห็บยังไงก็ไม่รู้
อะไรวะ
ป่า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 
ไม่ไม่ไม่ปัดเดินชนอะไรมั้ง
อ๋อ
อุ้ย ลงน้ำเหรอ
แป๊บนึงนะ ทำไมรู้สึกเหมือนไม่ใช่ทางนี้วะ
แต่ว่าไม่ทำที่เลี้ยงสัตว์ดูบ้างวะ เลี้ยงสัตว์ยัง
ไม่ยัง
เขากำลังจะไปบูถ้ำกันปามปาม ใช่หรือวะ
เอะ
ไม่ ไม่น่าใช่ปัดอันนี้น่าจะเป็นที่ปอไอ้นี่ปอ
ไม่ใช่
mark ไว้ว่าเจอหิ่งห้อย
อืม
อ๋อนู่นอีกอันนึงป่ะทางขวา
ทำไม
โอ้
อุ้ยเฮีย โอ๊
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
อุ้ย
ย
อุ้ยอุ้ย
Help me out!
เรียบร้อย
แมงมุมพิษด้วย มันไปแล้ว
อุ้ยทำไมมันเคลื่อนที่แบบไอ้นั้นจังวะเมื่อกี้ดิจิตอลหนึ่งวะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มันเดินไปยังอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วตรงศพปอไม่มีแล้ว
จริงเหรอปัดยังไม่เห็นเลย
ฮะ นี่ไงศพปอไม่มีแล้ว
ทำไมมันเคลื่อนที่แบบดิจิตอลขนาดนั้นวะเมื่อกี้
ไม่ไม่ เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
10วิ
Help me out!
ข้างในนั้นเป็นน่าจะเป็นรัง แมงมุม
Let me in, coach.
ปอ
เออดันใหม่ที่มันเปิดดันใหม่มาเปล่า
Hydration is the key to performance.
หาเจอยังอุ้ยที่มันสีดำในคลิปไง จัดไปดิ
รังแมงมุม
ไม่ใช่
โอ้โห นี่ไงนี่ไงทางออกทางออกหลุมป่ะ
ไม่ใช่ทางออกหลุมทางออกหลุมต้องติดพิษดิ
ที่เราลง
แล้วดันใหม่อยู่ตรงไหนวะ
ใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกันนั่น
ปอว่า
ดันใหม่
น่าจะไปทางขากล้องอะปัด
อืม ในคลิปไง
อืม
ในคลิปไงที่เป็นแมงมุมสีดำ
อืม
โคตรโหด
โอ้เห็บเห็บ เยอะจังอะ
ข้าวปลาไม่กิน
ว่าไปไหนแล้ว
เนี่ยอยู่หน้าปัด
นี่ไปบวกอะไรกัน
จะไปลงถ้ำโอ้เห็บเห็บ
อุ้ยเห็บกำลังแกด้วง
ถ้ามี เยอะเหรอ
ไม่เป็นถ้ำอะไรไม่รู้แมงมุม
มันต้องไปทางขากล้อง
นี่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 
ดันใหม่ดันใหม่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
จริงเหรอ
นี่ไงคาด
ผมเรียกมันว่าดันเจี้ยน
โอ้เห็บเยอะมาก
อ๋อ
อ๋อวันก่อนที่มาปักอันนี้กับปอเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
เฮ้ย
ใช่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 ที่พามาตีเห็บ แล้วก็ตรงไปทางนี้ โอ้ยไม่ใช่ทางนี้ที่เราปักไว้ว่ามีพิษ
มันแก๊สพิษ
จริงเหรอมันเป็นแบบ
ใช่
เออปักธงไม่อยู่ ที่มาร์ค ไฮปิง
อุ้ย แม่ง อยู่ปิดยืนเป็นเพื่อนกันเลย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ไงอยากดูถ้ำ
ดัน มันอยู่ตรง ถ้ำ
ลงดันลงดัน
เออ
กำลังรื้อฟื้นกันอยู่
แถวๆไอ้นี้เปล่าที่ว่า ด้าม ด้ามพาดที่พาดอยู่ตรงนี้ แถวนี้ปะ
หาเจอเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอยู่ที่พื้นอะไรอยู่ที่พื้น
นี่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 
อ๋อเออใช่ใช่ไหม
ไหน
ตั้งเห็นไหม
นี่เหรอ
ทางขวามีตัวพ่นพิษอยู่เต็มเลยหมดเลย
เออ
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยกัดถึง
เอ้าเอ้า
เก็บเต็ม
เอาเอาเอายังไงไปเลยลงเลยไหม
ลงไปแล้วปะ โอเค
แมงมุมด้วยเก็บด้วย ว่าเอาว่า เอาว่าดันอะไรวะเนี่ย
โอ้ได้ยินเสียงกลมาก่อนเลยอะ
เฮ้ยโอ้โหโดนใส่หน้า
แมงมุมนอนอยู่
นอนอยู่ตรงไหนอะ
โอ้โห เฮ้ยนี่มันดันใหม่หรือเปล่าวะ
เออ
เออปัด
ไอ้ที่เป็นแมงมุมสีดำอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โดดลงไปเลยนะ
ไม่ใช่ไม่รู้ โดดเลยก็ได้
เอาว่ะ
ลองติดใจ
ลงไปตรงนี้ก็ไม่ต้องเอากระเป๋ากันละ
โอเค มาแล้ว
เฮ้ยดันใหม่จริงด้วยอุ้ยของจริง
จริงเหรอ
มันหนีว่าปัด
แมงมุมสีดำไง
ตัวเมื่อกี้ตูดเหลือง
เอ้ยไม่ใช่ เวอร์เวอร์ไป
อืม
เฮ้ยพอเห็นตรงนี้พอเห็น
แล้วไปคราฟหน้ากากอะทำมากัน
เอามาเอามา
เพราะว่าดันอะไรวะเนี่ย อุ้ยแมงมุมเต็มเลย
นั่นแมงมุมเปล่าวะ
แมงมุม
ข้างในอะมีแมงมุม
ลูกมัน แมงมุมคนละสายพันธุ์กันเปล่าเปิดไฟสักคน แล้วไม่มีหมวกส่องกบอะ
ไม่มีไม่มี
ลงทับต้องวางหมวกส่องกบ
เฮ้ยแมงมุม ไม่ใช่แมงมุมชื่อมันแปลกๆนะ
โอเคปอยิงลูกมันตายไปแล้ว
เฮ้ยเอาสัญชาตญาณPUBG มาเล่นได้ยังไง
เฮ้ย มึงสไนประจำตี้
อุ้ยรถ
ต้องแม่นอยู่แล้ว
ประเด็นคือไอ้ตัวนั้นมันไม่ยอมมาป่ายปอเห็นมันอยู่ตรงเนี้ย
ปัดยิงอยู่ปัดยิงอยู่ปัดยิงอยู่
จริงเหรอ
เออสัญลักษณ์ลูกดอกบังแบบ <laughs> มอง
อ๋อหัวกระบาลหัวกระบาลปอบัง
ไม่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 
โอ้ตาแดงเลยดูดิ
เอาว่ะตายว่ะ
โอเค
เฮ้ยปัดข้างล่างมีตัวใหญ่
นะ
ตัวใหญ่หรือตัวเล็กวะหรือว่าภาพมัน
อุ้ย
ตัวเล็ก
ขยาย
ลูกแมงมุมกินมาหมดเลย
ตัวเล็กตัวเล็กลูกมันนะ
เอาปัด
อืม เร็วอีกวิ่งเร็วอีกอุ้ย
เดี๋ยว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 นะใจเย็นใจเย็น
stamina ปอหมด
<laughs> เลือดจะตายแล้วมีอะไรไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแมงมุมนอนอยู่แล้วนะ
อุ้ยนี่มันไข่มันเนี่ย
ใช่ แมงมุมนอนอยู่ทางซ้ายมือ
เก็บลูกมันดิเก็บลูกมัน
ไม่ได้กดเก็บเอาช่างหัว
โอเคเก็บแล้ว
เอ๊ะ ได้ยินเสียงนอนกล
นั่นไงโอ้นั้นตายแล้ว
อืม เฮ้ยอะไรวะ
ปัดแมงมุม
อุ้ย เป็นสะดุ้ง
อุ้ย
เออ
โอเค
เออกำลังตกใจกับ
อันนี้ตัวตูดเหลือง
ตัวเหลือง
ใช่ใช่ใช่
มีพิษ มีพิษ
อุ้ย ปัดเรามีหน้ากากกันแก๊สนี่ไม่ใช่เหรอ
ไป
โครงกระดูกอะไรวะเนี่ย เก็บลูกธนูมัน
เก็บไว้สนุกก่อน เราใส่หน้ากากกันแก๊สแล้วหน้าจอก็ยังเขียวๆอยู่เหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่เลือดไม่ลด
เลือดลดอยู่นะนะ
จริงเหรอทำไมปอไม่ลดอ่ะ
เออนิดเดียว
อ๋อ
กินแบนเดดสู้ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรตายวะเนี่ย
หมาตาย
ทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด
อ๋อ ศพหมา
ไม่มีแล้วปัดทางตัน
เอาไม่มีอะไรเลยมีเท่านี้
หมดแล้ว
อ๋อนี่ใครใครใคร
เออเนี่ยใหญ่มันเนี่ย
โอ๊ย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 
เอา เอาเต็มเลยสามตัว นั่นไงได้ของดีนะ
โอเค หัวเต่าทองเนี่ยนะ เก็บไม่ได้ด้วยบั๊ก ปัด
ระวัง
โอ๊ยดึงน้องออกไปหน่อย โอเค โอ้
มีตัวอะไรหลับอยู่อ่ะ
ไม่ปอว่าน่าจะเป็นไอ้ตัวข้างบนมากกว่า
พ่นพิษอะไรบน
ฝั่งหนึ่งของถ้ำด้วยวะ
โอ้ไม่ขุดไม่ขุด
ไม่ ลาวา
ลาวาแน่นอน
ไข่ปั๊มเอ้ยไข่ปัด
โอ้ไข่มันเต็มเนี่ยเหมือนเอเลี่ยนเลยอ่ะ อุ้ยแมงมุมมะ
โอ้ stamina หมด
โอ้ย อย่าจุกได้ไหม
ติดพิษนะเว้ยติดพิษนะเว้ย
หมูปัดข้างในเต็มเลย
ตอนนี้พิษเหรอ
เอออันนี้ ทำมาจาก
เอ้า
เอาลืมดูเลือดลืมดูเลือด ทำมาจากแมงมุม ตีแล้วติดพิษ ชุบก่อนชุบก่อน ลืมดูเลือดเลยอ่ะ
มาลุยดันเลยก็ได้
ตีมันเกิน
เราสร้างที่นอนในนี้ได้ป่าวะ
อุ้ยไฟมืด โอ้ตาแดงๆเต็มไปหมด
โอเค
มันตีแต่ปะ
เลือดจะตายแก
เออ
เรียบร้อย
ไป
แม่งเอ้
โอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ย
หมดแล้วหมดแล้ว
ตีอยู่คนเดียว
อ๋อปอหิวไง
โอ้โห
stamina ปอเลยเหลือครึ่งเดียวตีมันจัด
Tiny Pete, back in the game.
โอเค
เออ มันค้าง ผ่านกินก่อนกินก่อน กินก่อน
อุ้ยได้ของใหม่มาด้วยอ่ะ
ไม่เก็บซากมันหรอก
เนี่ย
ของปอกระเป๋าเต็มอ่ะ
นี่ไงของดีเก็บเลย เดตี้บัคนี้
อีกแล้วเหรอวะ
โอ้โหยังกับรังเอเลี่ยนเนี่ยบ้าเอ้ยดันอะไรวะเนี่ย
ทีมต้องการแท้งว่ะ
อู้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 
นี่
ปัดทีละฟองปัดทีละฟอง
เดี๋ยวทีละฟองแมงมุมตีจะตายแล้ว ตีปัดจะตายแล้ว
โอ้ย
เออ
เออ
แป๊บนึง
ทำไมมันตีเข้าเยอะจัง
แล้วไม่เล่นโล่กันเลย
ไม่ถ้าถือโล่ไฟดับไง
ข้ามหมวกของโกเป้
อืมใช้ไม่ได้ไม่ได้ไปตีหิ่งห้อย
ขาดเหรอ อ๋อหิ่งห้อยตรงต้นเบอร์รี่นะ
เออไม่ใช่หิ่งห้อย
อ่ะขึ้นมาก่อน
มา
เอ้ายังอยู่อีกเหรอ
แล้วถึกก็น่าแมงมุมนี่
งั้น คือ
เออ
ถ้าปอถือไฟปอก็ใช้อาวุธหนักไม่ได้อ่ะ
มันมีโล่ไง
เราเดินท่ามกลางความมืดก็ได้ปะ
ถือโล่ได้
อย่าเก็บไอ้นั่นก็พอ
เฮ้ย
แม่งสมูทตี้
ปาล์มเก็บให้ปอเอ้ยปัดเก็บให้ปอหน่อย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยแมงมุมไม่อยู่
จริงเหรอเออ ว่ะ
Better than starving, I think.
เอ้าแมงมุมไม่อยู่อ่ะออกมาแล้วอ่ะ ว้าแย่จังอุตส่าห์พร้อมบวก
นี่ที่ไหน
ตรงนี้มันคือตรงไหนวะ
ปัดตรงนี้อุ้ยอุ้ยตกใจตรงนี้คือที่เราลงมาปะ
อุ้ย กาดเสีย
ใช่ที่เราลงปะ
ที่เราลง อ้าวอยู่ข้างใต้เองเนี่ย
ลงดันลงดัน
อ้าวอุ้ย ตัวอะไร
อุ้ยตัวพ่นพิษตัวพ่นพิษไอ้ปัด
ไม่ไหว
ไปไปไป
ไปเถอะ
ไปไป ไป
Hydration is the key to performance.
ทำไมตาแดงๆอยู่
อุ้ยเสียงเห็บเห็บเห็บ เต็มไปหมด
นอนแบบดูนี่
เสียงเห็บระงมไปบ้านใครวิ่งกลับบ้านเลยตัวใครตัวมัน โธ่อุตส่าห์เตรียมตัวมาสู้แมงมุมซะหน่อย
หรือว่าเราต้องทำ quest อ่ะมันมี quest ไหม
มันให้เราคราฟอะไรนั่นอะข้างบนคอยข้างบน
ครับวิ่งเกียร์
เอาไว้เดี๋ยวเราไปตีแมงมุมในน้ำกัน เฮ้ย ladybug
ได้
ladybug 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 ติด bug ดูดิ
อุ้ยถ้าเราไปตีมันมันคงไม่ติดบั๊กหรอก
มีที่ให้เรายืนปะ
ไม่มีอะมันยืนชนมันชนได้หมดเลยวันนู้น
จริงเหรอ นี่เห็ดนี่ไง
มันทักทาย เห็ดเหรอ
ใช่ปะขึ้นได้ปะ
เอ้าปลาหล่นเวรกรรม
เอาว่ะปอขึ้นได้ว่ะ อ่ะขยับให้ โอเค
นั่นไหน
นี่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  โอ้เกะกะจังเว้ย ขาดปะ โอเคโอ้เปิดโล่ง มันถึกจังอะ
Let there be light!
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะถล่มเหรอ
โยกโยก
เอาว่ะ เลดี้บาร์ก ปัดเก็บของไปแล้วเนาะ
ยังเก็บละ
โอเค หมดเนาะ ตรงนี้สองลูก ลุยกลับบ้าน
เอาหล่น
ข้างหน้ามีลาวา ลาวา
ไหน
ขวิดโคตรแรง นี่ไง เอาเหรอน้อง เอาเหรอ นี่แน่ ดุนักใช่ไหม ดุนัก กัดเก่ง เอ้า โอ้โห
เอ้า
มาแรงพวกนี้นะ
ไปไหน
หายไปไหนแล้ววะ อูเมโอ้โห
อู้
โอ้มันมา
อู้ ช่วยด้วย
มันล่อซื้อ มาแล้ว
สองตัว
อุ้ย
ไปแล้วไปแล้วปัดไปแล้ว
อุ้ย ปอค้างอ่ะเมื่อกี้ปอค้างไปนิดนึง มันตามปัดไปมันตามปัดไป อะไรวะ มีการล่อซื้อด้วย
<chuckles> เนี่ยแบบ
ไม่มีละไม่มีละไม่มีละ
Get up, Allie!
แมลงจริงหรือเปล่าเนี่ย
I'm not finished yet.
ฉลาดนะเราอะ
ฉลาด เออฉลาดจัง
เออ
เออวิ่งวิ่งกลับบ้านผิดทางอีกเฮ้ยบ้านอยู่ไหน
อีก อีกแล้วเหรอ
260
ทางนี้ทางนี้
เซน วิ่งจนงงหมดแล้ว
ปะ
That tastes really good.
ไหนดูผลงานรังแมงมุมหน่อยดิ อุตส่าห์ไปวาง วางมันอยู่ไหนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ปกติแมงมุมพิษมันหากินกลางคืนนี่
อ๋อเหรอไม่แบบว่ารัง
ใช่ อ๋อ
อ๋อโพรงมัน นี่จะ อันนั้นแน่นอนอยู่ตัวหนึ่ง
อันนี้เหรอ เอาไง
ไม่เอาเดี๋ยว <chuckles>
อ๋อ ปล่อยให้มันนอนไป โอเค ไหนดูซิ โอ้ยได้อันนี้มาอันนึง เดี๋ยวปอไป analysis ของก็แล้วกัน
ได้แต่
ของใหม่ที่ได้มา เอ้า
That should keep me safe. Safer.
เอาของไปเก็บก่อน
Feeling a little safer now.
อ๋อ
โอ้ย กดผิดอีกแล้ว
ทำอะไรหรือ
ไปซัดของเฉยเลย
เออ ได้อะไรเดี๋ยวปอไปตามซ่อม
อืม
ทำไมบางทีปอกดชิปไม่ติดวะ
คีย์บอร์ดเริ่มไม่ดีหรือเปล่า
เป็นไปด้วย โอเคเดี๋ยวซ่อมให้ไหนดูซิ โอเค ชิ้นเดียวเนาะ ลูกธนูเราเต็มคลังเลย ช่างอุ่นใจจริงๆ
อืม
ต้องล่าหิ่งห้อย ไฟเฮดแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติเราใส่หมวกหิ่งห้อยเราก็ใส่หน้ากากกันแก๊สพิษไม่ได้นะ
ใช่ต้องเลือก
ใช่
เอ๊ะ